ที่แรงศรัทธาของเราจะ
ครับ วันนี้ลุงพนมจะพามาดู
จะทำมากทำน้อย
มาปิดทองฝังที่มา
ยกสอง
เราอยู่
ที่
ตั้ง
ที่
วัดเขายายเที่ยงเหนือครับวันนี้
ปัจจัยสี่น้อมถวายใจประสงค์
เป็นวัน ตรุษจีนครับ
action เออนั่งดีๆเลย
บุญจะช่วยให้งดงามตามจำนงบุญจะส่ง
วันนี้วันที่สิบครับเสาร์ที่สิบครับมาชมครับ
ให้ร่ำรวย
ตาม
ด้วยเงินทอง
ดูครับ ขึ้นมาดูในโบสถ์ครับ
โมทนา
ตอนนี้
สาธุด้วยนะ
ตอนนี้ขึ้นมาครับตามขึ้นมาครับ
มาอีกแล้วห้าสิบบาทเนี่ยรับผ้ายันไปเลยนะคุณพ่อเอาผ้ายัน
ครับ
พระสงฆ์เจ้า
มาให้เลย
นี่ครับ
อ่ามาทำ
ขอให้ข้าพเจ้า
แจกอย่างเดียวตอนนี้
โอ้สวยงามมากๆครับ
จงมีโภค
ไม่มีพักไม่มี
ตั้ง ใจ
สมบัติ
กัก
เออเออได้พบ
อ่า
อย่าได้
แจก
คนไหนถ่ายรูปเช็คอินแล้วมารับน้ำมนต์เหลืออยู่กี่ขวดนะคะนับ
ตกอับ อย่าได้ยากจ น ข้าพเจ้
หายใจ
ขวด
า
ลึ
ครับ
ขออุทิศบุญส่วนนี้
กๆเป็นกุศลบุญ
สวยงามมากๆครับ
ที่จิตที่ใจ
ให้กับบรรพบุรุษ
มีความสุขสุข
บิดามารดา
น้ำมนต์เหลืออยู่แปดขวด
ใจ
ปู่ย่าตา
ไปหายของที่ไม้วัดเดิมอาโมทนาสาธุนะครับ
ครับ ตามมาเลยครับ ลูกลงมาลูกที่สองแล้วครับตอนนี้
อาโมทนานะครับเอาเรียนเชิญเลยเจ้าค่ะอาพี่ไม้มากไก่เติบนอผมมาจากประทายหลวงพ่อ
ลงมาลูกที่สองแล้วครับ นี่ลูกที่สองครับ
อำเภอประทายนะครับ
ให้ทั้งกาย
เอาเชิญเลยเจ้าค่ะจุดธูปให้มีควันจุดเทียนให้มีแสงด้านหน้า
สวยงามมากๆครับ เป็นบุญใหญ่ครับบุญใหญ่
หลวงพ่อขาวนะจ๊ะ จุดธูปให้
นี่ครับ
ผู้ให้และผู้รับผู้ให้ให้มีของน้อง
มีควันจุดเทียนให้มีแสงด้านหน้าหลวงพ่อขาวโพเงินโพทองปักที่หน้าโบสถ์นะ
ตามมาทางนี้ครับตอนนี้ ตอนนี้ผมจะ
โพเงิน
มะยัง
เดินรอบ
โพ
พัน
โบสถ์ครับ
ทองปักที่หน้าโบสถ์นะ
เต สังฆทานานิ
สาธุโมทนา
หลวงพ่อกำลัง
อัมหา
เรียนเชิญเลย
ทำ
กัง
นะกล่อง
พิธีครับ
ทีกรตัง
ดำๆได้รับน้ำมนต์หรือยัง
หิตายะสุขายะข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ
ใครยังไม่ได้รับน้ำมนต์มารับนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อม
จะกลับแล้วใช่ไหม
ตามมานี่ครับตามมา
ถวาย สังฆทานกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ถวายแด่สงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
ตอนนี้คนกำลังวางครับคนกำลังวางอยู่ครับ ตามมานี่ครับ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
ตามมาเรื่อยๆครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่
ขึ้นกาลและนานเทอญสาธ
ตามมาเลยครับตามมาโอ้โบสถ์ก็สวยุงามครับ
สาธุสาธุ
อันนี้
สาธุ
ปีครับ
สาธุ
ใส่บาตรตามปีครับ ผมจะเดินรอบโบสถ์ครับผมจะเดินมาเรื่อยๆครับ เดินรอบโบสถ์ ผมจะเดินรอบโบสถ์ ผมจะเดินมาเรื่อยๆครับเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อกำลังเดินครับเนี่ย ครับ เดินเดินมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่คณะกรรมการกำลัง
อยู่ประเทศพวกมาจากไหนจ๊ะมาจากมา
น้ำกินครับ ตามมาเรื่อยๆครับ
วัดอะไร หนองจิกอ๋อผมไปไหนแต่วัด
สวยงามครับวัดเขายายเที่ยงเหนือครับที่คลองไผ่ครับ
ผมมีเพื่อนอยู่นั่น
นี่ครับ
สองคนสามคน อ่าสององค์อะไรเรา
เดินตามมาเรื่อยๆครับ
คือสองรูป ตอนนี้ลึกแล้วคนนี้ เอาเรียนเชิญเลยเจ้าค่ะ
ที่บริจาคโฉนดที่ดินครับครับ
สาธุขอโมทนาบุญนะได้ดอกไม้ธูปเทียนหรือยังจ๊ะ
มาเรื่อยๆตอนนี้ผมเดินรอบโบสถ์แล้วครับ
ถอดรองเท้าด้านนี้นะครับ
ผมปิดทองเสร็จแล้วผมเดินถ่าย
ดอกไม้ธูปเทียนด้านในนะจ๊ะ
ให้พี่น้องได้ดูครับ
ดอกไม้ธูปเทียนด้านใน
ตามมาเรื่อยๆ
ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้รุ้นรับรางวัลฟังให้ดีนะ
ใดกระทำสิ่ง
ตอนนี้ผมมา
ใครยังไม่ได้รุ้นรับรางวัลนะ
ขอให้สำเร็จ
อ่ามีมอเตอร์ไซค์
ลองลงมา
คันละยี่สิบบาท
หลานลูก
ครับ
จักรยานคันละยี่สิบบาท ตู้เย็นเครื่องละยี่สิบทีวีสี่สิบนิ้ว ยี่สิบบาทพัดลมยี่สิบหม้อหุงข้าวยี่สิบเชิญไปที่ทิศตะวันตกนะจ๊ะลองเสี่ยงดูสักยี่สิบบาทหนึ่งบาทหนึ่งใบ
ผมเดินมาที่หลวง
อาจจะได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ปู่ขาวครับ ผมมาขอพรนี่ที่หลวงปู่ขาวครับ
อาจจะได้ทีวีพัดลมตู้เย็นก็ได้
เดินมา ครับมีคนมาขอพรเยอะแยะไปเลย
เพราะฉะนั้นเชิญทิศตะวันตกเลยคุณพี่เจ้าขาคุณพี่คุณพี่ช่วยติดหน่อยเนาะสักแบงค์สักใบคุณพี่จ๋าแบงค์ยี่สิบขาดขาดเก่าๆอยู่ในกระเป๋าของเราคุณแม่เตรียมนะบริการเลยเจ้าค่ะคุณพี่เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
หลวงปู่ขาวครับ สวยงามมากๆครับผมมาไหว้ขอพรขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
สาธุขอโมทนาบุญนะให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ๊ะพระรัตนตรัยปกป้องนะ
คนยังเยอะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า อ่ะตอนนี้เราอยู่สามสิบสี่เหรียญแล้วมั้งนี่ เหลือสามสิบสองโอ้ จิมดแล้วเหลือแค่สามสิบสองเหรียญเด้อเหรียญก็จิมดเวลาฉันก็จิมดเหลืออีกแปดนาที อ่าเจ้าของสถานีมายืนรอแล้วอ่า <laughs> โมทนาสาธุจ้า เอาแล้วติดหนึ่งร้อยบาทรับไปเลยสององค์หลวงพ่อหนึ่งเหรียญพระผงอีกหนึ่งองค์
นี่เป็นพระป่าลอยป่าครับ
นะครับ
ตามมาทางนี้ครับตามมาทางนี้
เรียนเชิญนะติดตามศรัทธาก็ได้นะจ๊ะ บุญจะถูกบุญจะแพงตามกำลังศรัทธาจ้ะ
สวยงามมากๆ
ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนยับหมอนตามใจผู้หนุนทำบุญตามกำลังศรัทธาเหลืออยู่ สามสิบเหรียญยี่สิบเก้าเหรียญ
ด้านมันจะเป็นโรงทานครับทางนู้น
โอ้ บุญเย็น
ครับตอนนี้ผมเดินมาฝั่งนี้แล้วครับ
บุญเห็นทันตาบุญมาทันใจบุญหนักสับใหญ่เชิญเลยจ้ะคนละแบงค์คนละใบ
เดินมาเรื่อยๆครับ โอ้สวยงามมากๆครับ ครับ
ด้านนี้เลยนะ
ผมเดินมานี่เดินมาทางกองอำนวยการครับ
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะแบงค์เดียวใบเดียวเดี๋ยวให้ติดด้วยตัวเองเลยนะ
ด้าน
เดี๋ยวบริการเลยจ้ะ
เดินมาเรื่อย
เอาถอดรองเท้าแล้วเดินมารอดม่านเงินม่านทองด้านนี้เลยจ้า
เดินมา
สาธุขอโมทนาถวายการต้อนรับพระอาจารย์นะแล้วก็ต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนด้วยนะครับ
กระทงลอยกระทง มาตามมาเรื่อยๆครับตามมา ครับตามมานี่ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนขวามือเลยครับ เอาเชิญเลยค่ะกี่แม็กจากไปแม็กอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเอาปัจจัยใส่ถุงตรงนี้เลยนะ
โอ้วัดใหญ่มากๆเลยครับ
เรียนเชิญลูกเรียนเชิญนะ
สามแม็กเลยจ้ะ
อ่ามาลูกมา
มาดูโบสถ์ด้านนี้ครับสวยงามมากๆเลยโอ้ยโบสถ์อย่างใหญ่ครับ
ทอดไปได้เลยนะ โมทนาสาธุบุญด้วยเจ้าค่ะ
โบสถ์อย่างใหญ่สวยงามมากเลยครับ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ๊ะ
สวยงามสุด
พระรัตนตรัยปกป้องนะ
ซื้อก่อนเลยนะ ผมใส่ลอตเตอรี่สองใบนะก็เชื้อเชิญ
สาธุชนคนเก่งมาเลยจ้ะเข้ามา
ๆด้านนี้ขาย
เจริญศรัทธา
เลยจ้ะ
ของครับขายของเต็มเลย
ที่ว่างแล้ว
นาบรรดา
ครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สาธุชนคนใจบุญ
อ่าพระอาจารย์บูชาดอกไม้ธูปเทียนขวามือเลยนะครับหลวงพ่อมาแล้ว
ครับ
โมทนาหลวงพ่อบอกว่า
กำลังขายของ อันนี้เป็นที่
<laughs> เอ
เลยหลวงพ่อ
อ
ตักไข่ปลาครับ
นี่แหละ
อ่าคิดเลยครับโมทนาสาธุ
แต่จะอยู่
ตามมาครับตามมาเรื่อยๆครับครับ
คุณแม่ได้ดอกไม้ธูปเทียนหรือยัง ดอกไม้ธูปเทียนด้านโน้นนะแม่นะแต่ด้านโน้นเลยจ้ะ
สถานที่ถ่ายรูปครับ ครับ
อ่าแล้วก็ไปจุดธูปจุดเทียนบูชาหลวงพ่อขาวด้านในนะครับจุดธูปจุดเทียนบูชาหลวงพ่อขาวด้านในเลยนะ
ถ่ายรูป สวยครับ
โพเงินโพทองปักโชว์ไว้ที่หน้าโบสถ์เลยนะจ๊ะ ปักโชว์ไว้ที่หน้าโบสถ์เลยโพเงินโพทองบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ของเรานะ
ตรงนี้ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคุณแม่เจ้าขาเรียนเชิญติดผ้าป่าด้วยกันนะจ๊ะ
ตามมาเลยครับ
คุณพี่เชิญเลยจ้ะคนละแบงค์คนละใบนะพี่นะ
สวยงามครับ
ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญนะ สาธุโกโมทนาบุญอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
มาอยู่ที่ลอตเตอรี่แล้วครับตอนนี้
อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้มั่งให้มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีนาปีให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าเด้
ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเข้าไปดูในช่องลุงพนม
อ มียุ่งเขาเหนียวสูงเท่ากกมะพร้าวยุ่งเขาเจ้าสูงเท่ากกตาลมีลูกมีหลาน
Channel นะครับทาง YouTube นะครับผม